วันเกิดของคุณสามีนะคะ เราก็เลยมาซื้อดอกไม้ เป็นสวยมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นงานวันเกิดของคุณสามี องก็เลยซื้อดอกไม้แล้วก็ลูกโป่งนะคะแล้วจองร้านอาหารเพื่อที่จะไปทานข้าวดินเนอร์กับคุณสามีนะคะ วันนี้ทั้งวันอองก็จะเป็นคนจ่ายให้คุณสามีทั้งวันนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ถ้าใครที่ติดตามอองนะคะ ก็จะรู้ว่า 1 ปีอองจะใช้ตังค์ตัวเองแค่ 1 ครั้งก็คืองานวันเกิดของคุณสามี คือนอกนั้นก็คือใช้ตังค์คุณสามีนะคะ วันนี้เป็นงานวันเกิดของคุณสามีอองก็ได้ซื้อดอกไม้แล้วก็ลูกโป่งนะคะ เตรียมพร้อมที่จะพาคุณสามีไปทานข้าว อองอะไม่ทานเนื้อเลิกทานเนื้อมาประมาณเกือบ10 ปีแล้ว แต่ว่าคุณสามีชอบทานเนื้อนะคะ เนื่องจากอองไม่ทานเนื้อแล้วคุณสามีก็เลยไม่ได้ทานเนื้อด้วย แต่วันนี้เป็นงานวันเกิดของนาง อองก็เลยจะพานางไปทานเนื้อ แต่ว่าในร้านเนื้อร้านนี้ก็จะมีไก่แล้วก็ปลานะคะ ที่อองสามารถทานได้ก็โอเคเลยจองร้านนี้ไปเพราะว่าอยากให้นางแบบว่า enjoy กับอาหารนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศของร้านนะคะ จะเป็นยังไง นี่นะคะ อาหารที่เราสั่งมาค่ะทุกคนฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี วันนี้นะคะ เราก็จะไปเที่ยว Outlet Stavanger กัน อองก็เคยพาทุกคนไปแล้วเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้ว ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไร ก็จะเป็นสปอร์ตรองเท้าสปอร์ต ชุดเสื้อผ้าสปอร์ต อะไรแบบเกี่ยวกับสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราก็จะไปอีกนะคะ เราก็จะไปดูซิว่ามันมีอะไรน่าสนใจมั่ง เนื่องจากเมื่อวานเป็นงานวันเกิดคุณสามี แล้วเราก็พาคุณสามีไปกินข้าว แล้ววันนี้เราก็ให้ของขวัญนางไปแค่ไม่กี่ชิ้นนะคะ แล้ววันนี้ก็จะพานางไปซื้อของที่นางอยากได้ ไม่รู้ว่านางอยากได้อะไรก็จะ spoil นางให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่า 1 ปีจะใช้ตังค์แค่ครั้งเดียวก็คืองานวันเกิดคุณสามีนั่นเองนะจ๊ะ เราก็จะพานางไป spoil นิดนึง จะซื้ออะไรให้นางก็ไม่เอานะคะ ก็ฉันก็มีตังค์ในระดับหนึ่งอะไรอย่างงี้ ฉันก็อยากซื้อเรือให้นาง นางก็ไม่เอา ฉันก็อยากซื้อนาฬิกาแพงๆให้นาง นางก็ไม่เอา ก็ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อคุณสามีไม่อยากได้ เราก็พร้อมที่จะเก็บตังค์ไว้ <laughs> เดี๋ยวเราจะพานางไปซื้อของที่นางอยากได้ ก็คงไม่พ้นเสื้อผ้าขึ้นเขา รองเท้าขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยมั้งเดี๋ยวเราไปดูกันว่านางจะได้อะไรไหม ถ้าวันนี้นางไม่ได้อะไรก็คือไม่ซื้อให้แล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็น last chance นะจ๊ะ ก็คือแบบวันสุดท้ายที่นางจะได้ของขวัญจากเราจ้ะ ไปกัน ก็ถึงแล้วค่ะ Outlet Stavanger เคยพาทุกคนมาเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ นี่ก็มาอีกรอบไหนๆเราก็อยู่ที่นี่แล้วก็ มาเดินเล่นนิดหน่อยนะคะ มาดูนู่นดูนี่ ดูซิว่าคุณสาจะได้อะไร แล้วองจะได้อะไรนะจ๊ะ มารอบที่แล้วก็ได้แต่ชุด เดินป่าจ้ะ <laughs> นี่นะคะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสปอร์ตนะที่นอร์เวย์ มีรองเท้าสปอร์ต มีเสื้อสปอร์ต นี่นะคะ ทุกคนหิวข้าวนะ เราไปถึงที่ outlet แล้ว แต่ว่าเรามาหาอะไรกิน หิวข้าวมาก นี่มันก็บ่ายโมงครึ่งแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย เรามากินพิซซ่าร้านนี้นะคะทุกคน ร้านดูดีน่ารักมาก พิซซ่าที่เราสั่งมา ได้แล้วนะคะหนึ่งอย่างเสื้อนะคะ อองเป็นคนจ่ายให้นางนะคะ นางก็ตกใจตื่นเต้นเมียจ่ายตังค์นะคะ เพราะเมียไม่เคยใช้ตังค์ ทุกคนช็อกโกแลตร้านโปรดของอองแต่แดนอันนี้คือช็อกโกแลตโปรดของอองมาจากสวิตเซอร์แลนด์คืออร่อยมาก ช็อกโกแลตตัวโปรดของออง อยากไปสวิตเซอร์แลนด์มาก อยากไป museum ที่สวิตเซอร์แลนด์มาก อยากไปกินอันนี้แหละ นี่คือของทั้งหมดที่เราได้มานะคะทุกคน นี่จ้าค่ะเรากลับมาถึงห้องนะคะ หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งเสร็จแล้ว เราก็จะไปหาอะไรกินกันในเมืองนะคะ อองอยากกินอาหารเกาหลี ซึ่ง อองไม่ได้กินมา ประมาณจะ2 เดือนละมั้ง ครั้งล่าสุดก็กินที่เบอร์แกนนะคะ ตอนที่เรา มาถึง นอร์เวย์ แล้วก็มันมีอีกร้านหนึ่งนะคะ ไม่ไกลมากจากที่เราพักนั่งรถไฟเข้าไปในเมืองประมาณ 10 นาที ก็เลยอยากไปลองกินก่อนที่เราจะย้ายกลับไปบ้านเรานะคะ ก็วันนี้คุณสามีก็ตามใจนะคะ ก็จะพาไปกิน อาหารเกาหลีค่ะ ร้านนั้นที่เราจะไปทานอาหารเกาหลี เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่าอร่อยหรือเปล่า บรรยากาศในร้านนะทุกคน เมื่อกี้เราก็สั่งไปแล้ว แต่ว่าไม่สั่งเยอะนะคะ มันมีบุฟเฟ่ด้วย แล้วก็มีฮอตพอตด้วย แต่องกินเป็นแบบว่าสั่งเป็นแค่ <coughs> หมูสามชั้น แล้วก็ผัก แล้วก็คิมจิซุป แล้วก็ข้าว คือกินง่ายๆนะคะ วันนี้ไม่กินเยอะ ไม่หิวมากเท่าไหร่ เพราะเราเพิ่งไปกินพิซซ่ามา บรรยากาศในร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะว่าจะเป็นยังไง แค่ข้าวก็ไม่ใช่ข้าวเกาหลีนะจ๊ะร้านนี้ Oh my god อยากให้ดูซุปกิมจิ คืออองอะชอบอาหารเกาหลีมาก แล้วดูซุปกิมจิค่ะ เหมือนต้มผักกาดค่ะ คืออะไร ก็คือต้มผักกาดจ้า ใส่พริกแล้วก็หวานมาก แล้วเนื้อนะคะ นี่คือเนื้อที่เราสั่งมา ปกติอะเนื้อเกาหลีอะมันจะหนาๆ แต่เนี้ยคือเป็นเนื้อสไลด์บางๆ 300 โครนเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคาตอนสั่ง รีบกินรีบกลับจ้ะ ไม่ไหวจะเพลีย เพลียใจมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอองก็จะพาทุกคนไปเที่ยวงาน Thai fair วันนี้เราก็จะไปเที่ยวงาน Thai fair อีกแล้วนะคะ แต่ว่า Thai fair ที่เราจะไปก็คืออยู่ที่ Stavanger ไม่ได้ไปที่ออสโล <laughs> รอบที่แล้วพาทุกคนไปเที่ยวออสโลใช่ไหมคะ วันนี้ก็ไม่น่าอองก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาจัดที่ Stavanger ด้วยไล่เลี่ยกัน แล้วเพิ่งไปออสโลมา แล้วเขาก็จะมาจัดที่ Stavanger ก็เลยไหนๆมันก็อยู่ใกล้บ้านเราก็เลยวันนี้เป็นวันเสาร์ไม่มีอะไรทำด้วย คุณสามีก็หยุดงานก็โอเค ไปอีกรอบก็ได้ ไปหาอะไรกินนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูว่า Stavanger กับออสโลจะแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ ที่ไหนจะ ดี อาหารอร่อยกว่ากัน มีของเยอะกว่ากัน จัดงานได้ดีกว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ ทุกคนที่ Stavanger แต่ว่างานเขาจัดใน hall นะคะ ก็ดีไปอย่างหนึ่งไม่เหมือนที่ออสโลออสโลเขาจัดข้างนอก แต่ว่าอากาศดีไง แต่ที่เนี่ยอากาศไม่ดีเขาก็จัดใน hall ถึงแล้วค่ะทุกคนทำไมงานเขาจัดข้างนอกหรือว่าข้างในงงมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่างานเขาจัดอ๋อมีข้างในด้วยเดี๋ยวเราเดินซื้อของข้างนอกก่อนแล้วค่อยเข้าไปข้างใน
Og det
เอาค่ะ ซื้อลาบเนื้อนะคะทุกคน ไม่ได้กินนานแล้ว มีร้านก๋วยเตี๋ยวข้างใน แล้วก็มีร้านขายของ ทุกคนก๋วยเตี๋ยวหอมมาก <laughs> ก๋วยเตี๋ยวคืออร่อยมาก ดีมาก I love ซื้อน้ำเมื่อกี้อร่อยมาก แล้วก็มีขนมด้วยนะคะ เราก็มาซื้อขนมปัง มีขนมชั้น ขนมถ้วย แล้วก็มีวุ้น แต่อองซื้อขนมชั้นไปนะคะ
ของเราก็มา ใครมีมังคุด
คนอองกินอิ่มมาก แล้วอองก็ยังได้อาหารกลับไปเยอะมาก แล้วก็ได้หมอนข้างทุกคนอองคิดถึงหมอนข้างมาก มางานไทยได้หมอนข้างกลับบ้านจ้า คนตอนนี้ก็กินอิ่มมากๆ ท้องจะแตกแล้วจ้า กินอิ่มมาก แล้วก็ได้ของตามที่ต้องการนะจ๊ะ ได้หมอนข้างที่สำคัญ คืออองคิดถึงหมอนข้างมาก อยากมีหมอนข้าง ก็ <coughs> เดี๋ยวเรากลับ เดี๋ยวเราจะไปแวะ ช้อปปิ้งนะคะ กับคุณสามีจะไปเดินดูนู่นนี่นิดหน่อย แต่อิ่มมากทุกคน บอกเลยก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก อร่อยจนต้องเดินกลับไปถามเขาว่า พี่มีร้านไหม มีหน้าร้านไหม เพราะอยากไปกิน แต่เขาบอกว่าเขาไม่มีหน้าร้าน โอเค ภูมิแพ้กลับมาอีกแล้วจ้ะ เต็มไปหมดเลยจ้า เขามางาน Thai Fest นะคะ Thai Festival จัดข้างในนี้ เสียดายคือแบบบางร้านก็ขายอยู่ข้างนอกมันก็หนาวนะคะ แล้วก็ข้างในอ่ะโต๊ะไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อยมีให้นั่ง แล้วก็ อากาศไม่ค่อยดีวันนี้ มันก็จะมีร้านนิดๆนิดหน่อยๆงานไม่ค่อยใหญ่เท่าออสโลเท่าไหร่ แต่ก็โอเคค่ะ งานไม่ใหญ่เหมือนออสโลนะคะ งานเล็กกว่าออสโล แต่ว่าของกินอร่อย แล้วก็ แถว ไม่ยาวมากไม่เหมือนออสโล คือออสโลก็เข้าใจแหละเมืองหลวงเนาะคนก็เยอะคิวก็ยาว แต่นี่แบบคิวไม่เยอะ แล้วก็คิวไม่ยาว แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคือดีมาก พี่คนนี้คือก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก มีของหวานมีขนมมีอะไรอย่างเงี้ยอองก็ได้ กินของหวานกินขนมกินแบบกินเต็มที่จุกมาก ตอนนี้จุกมาก แล้วก็ นั่งดูจะว่าจะดูคอนเสิร์ต แต่คุณสามีบอกว่า เออรอคอนเสิร์ตมันนานงั้นเราไปเดินห้างกันไหมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบโอเค เพราะไม่รู้ว่า จะดูทำไมคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ดื่ม เราก็ไม่ได้เต้นกับเขาเนาะ ก็เลยแบบโอเคงั้นก็ไป เดินเล่นห้างดีกว่า ห้างนี้สวยมากทุกคน พักกินขนมแป๊บนะคะทุกคน หลังจากเดินช้อปปิ้งเริ่มเมื่อยแล้ว สั่งบราวนี่ อันนี้ของคุณสามีแล้วของคุณสามีจ้า นี่นะคะ ที่เราซื้อกลับมากินที่บ้าน วันนี้เราทำผัดสตอ กุ้งสดพริกแกงใต้ คือพริกแกง ร้านนี้คืออร่อยมาก เขาไม่ได้ให้ค่ารีวิวอะไรนะ แต่อยากจะบอกว่าซื้อมาจากเมืองไทย ชื่อเอกอร่อยของเอกชัยนะคะ ของคุณเอกชัย คืออร่อยมากพริกแกงคือจัดจ้านเวอร์ แล้วอองเป็นคนชอบกินอาหารใต้ ใครที่ติดตามอองจะรู้ คือมันดีอ่ะ เออ มันเผ็ดจัดจ้านได้ใจ แล้วมันอร่อยมาก ลองไปซื้อมาทำดูนะทุกคน อองซื้อมาเยอะมาก I love ช็อกโกแลตแผ่นจ้า ของว่างนะ สตรอเบอรี่ แล้วก็ เชอร์รี่ กับ พริก เกลือ โอ้วันนี้ขึ้นมาเยอะมากเลย ห่านตัวใหญ่มาก พิซซ่าร้านนี้นะทุกคนคืออร่อยที่สุดใน Stavanger ชื่อนี้เลยนะคะ มีโต๊ะนั่งแค่โต๊ะเดียวนะคะสำหรับใครที่จะมากินก็ต้องซื้อแล้วก็ take away หาที่นั่งเอา ครั้งก่อนน้องก็นั่งตรงนู้นนะคะ ก็จะมีที่นั่งให้ตรงนู้นก็คือแบบเป็นที่นั่งแบบสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย แต่ร้านนี้คือบอกเลยว่าอร่อยมาก อร่อยมาก ร้านนี้คือแบบดีมาก the best ทุกคน ชีสเน้นๆให้เยอะมาก Oh my god Oh my god Oh my god I love it จะรีวิวให้ดูนี่คือห้องที่ Stavanger ที่เราอยู่นะคะ คือมีผ้าห่มมีอะไรเยอะกว่านี้ แต่เราเก็บของแล้วเราเตรียมที่จะย้ายกลับบ้านนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ นี่ก็ของที่เราจะเอากลับบ้าน มีโซฟา มีทีวี มีห้องครัวเล็กๆนะคะ ของขยะจะเอาไปทิ้ง <laughs> นี่นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำนี้ แล้วก็ทางเข้า แต่ที่แปลกที่สุดคือระเบียงข้างนอกห้อง ใหญ่มากทุกคนดู นี่นะคะ คือระเบียงนอกห้องของเรา แล้วก็มีที่นั่ง นี่ค่ะ คือจะถ่ายให้ทุกคนดูแต่ตอนนั้นนะคือของเยอะมาก แต่นี่คือเราจะย้ายออกแล้ว วันนี้ก็คือเก็บของแล้วก็เลยถ่ายให้ทุกคนดูว่านี่นะคะ ชีวิตออง2 เดือนที่ย้ายมาอยู่กับคุณสามีที่ Stavanger ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีเตียงง่าย ๆเลย แล้วก็2 เดือนมันผ่านไปเร็วมาก bye bye นะ Stavanger นี่นะคะ มาถ่ายให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวจะมีคนว่าแบบเฮ้ยไม่เห็นถ่ายรีวิวห้องให้ดูเลยที่พักคอนโดนี่นะคะ ก็เป็นคอนโดเล็กๆแบบนี้ค่ะ คนรถของเราคือเต็มมาก ได้เวลากลับบ้านเราแล้ว bye bye Stavanger กลับบ้านเรารักรออยู่ อาหารของเราบนเรือนะคะ